Second night I've dreamt.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแตมวิสารออโต้คาร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แตมมีเจ้าตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วค่ะ ก็คือ Mercedes-Benz CLA 200 โฉม W117 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยสภาพดีสวยหรูถูกใจชาว CEO แน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูจากตัวดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลย ตัวดีไซน์ไฟของเขานะคะ เป็นแบบ LED Light Performance นะคะส่องสว่างอัตโนมัติส่องไกลสว่างไสวแน่นอนค่ะ แล้วก็สภาพไฟของเขานะคะ ไม่มีติดเหลืองนะคะ ใสกริ้งสวยแน่นอน ส่วนตัวกระจังหน้านะคะ ออกแบบมาแบบ Diamond Grille นะคะ คือสวยมากๆ แล้วก็มีความสปอร์ตมากๆนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของเขาเห็นชัดเจนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างกันต่อนะคะ มาถึงด้านข้างนะคะ ยางล้อนะคะ ขอบ 18 ดอกยางนี่ยังลึกอยู่นะคะ แล้วก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆ แน่นอนสภาพดีมากนะคะ ส่วนกระจกอันนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าได้แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ คือชอบการดีไซน์ของเขามากนะคะ ออกแบบไม่เหมือนใครมากๆนะคะ แล้วก็ตัวมือจับของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยมากๆ มีความแบบสปอร์ตอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาดูกันที่ตัวท้ายกันบ้างนะคะ เริ่มจากไฟก่อน ไฟเนี่ยสภาพยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ แล้วก็หลอดไฟไม่มีติดเหลือง ไม่มีแตก ไม่มีร้าวนะคะ สภาพดี แล้วก็สัญลักษณ์ Mercedes-Benz เองนะคะ ก็ยังเงาอยู่ยังสวยอยู่นะคะ ยังไม่หลุดไปไหนเนาะ แล้วก็ CLA 200 ก็ยังอยู่ดีนะคะ และตรงนี้นะคะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้นะคะ แล้วก็กระจกไร้ฝ้ามาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะจุสัมภาระได้เยอะหรือเปล่าค่ะ นี่คือเปิดง่ายมาก เด้งขึ้นเลยอัตโนมัติ เดี๋ยวเปิดให้ใหม่ปึ๊บ คือสบายมากๆนะคะ ด้านในจุของได้เยอะมาก แล้วก็ลึกด้วยนะคะ ใส่สัมภาระได้เต็มที่เลย ด้านข้างมีตาข่ายมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันด้านในกันต่อค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง พอเข้ามาที่ตัวด้านในนะคะ จะบอกว่าชอบโทนสีในรถมากๆ เป็นคุมโทนดำเลย แล้วก็มีความสปอร์ตอะเข้ามาแบบ แล้วรู้สึกว่ามันสปอร์ตมากๆนะคะ รถคันนี้ มาดูกันที่ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ แต่ก็มีนิดๆหน่อยๆเนาะตามสภาพการใช้งานของเขา แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ ก็คือนิดเดียวเนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์เนี่ยก็เป็นดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ แล้วก็นี่มีหน้าจอมาให้ด้วยนะคะ หน้าจอ 8 นิ้ว ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ คือสวยใหม่กริปนะคะ มีระบบนำทางมาให้ด้วยนะคะ รถคันนี้ แล้วก็ตัวแอร์ของเขาเนี่ยชอบเหมือนกันนะ เป็นแอร์แบบปรับอัตโนมัติได้นะคะ เป็นแอร์ออโต้ คือชอบที่ออกแบบมาได้แบบสวยแล้วก็ดูสปอร์ตอ่ะ มันดูทันยุคทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ FM AM อะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาที่ตัวเบาะกันบ้าง เบาะนะคะ เป็นหุ้มหนังนัปป้า คือนั่งสบายมาก เหมือนแบบคนตัวเล็กก็นั่งได้ คนตัวใหญ่ก็นั่งได้ คือเบาะเขานั่งสบายจริงๆนะเนี่ย BENZ อะรีวิวมากี่คันก็ชอบเบาะ BENZ นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย มี Memory Seat มาให้นะคะ ตามสไตล์ BENZ เลย ก็มี 1 2 3 นะคะ ปรับเบาะไฟฟ้าตรงนี้ได้นะคะ เหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะคะ มีช่องเก็บของมาให้ แตะแป๊บเดียวเปิดเลยนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้มาให้นะคะ มีที่เสียบ USB มาให้ด้วย 2 อันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อค่ะว่าเป็นยังไง มาถึงที่ตัวด้านหลังนะคะ ก็ด้านหลังไม่ได้กว้างมากเนาะ เพราะว่าแตมสูง 170 เนี่ยก็มี แคบนิดนึง เพราะว่าแตมสูงใช่ไหม แต่คนตัวเล็กๆนี่ก็อาจจะนั่งสบายอยู่นะคะ แต่ว่าเบาะคือไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยอะไรเลย คือเบาะยังแบบ เหมือนใหม่เหมือนมือหนึ่งอยู่เลยนะคะ คือชอบตรงนี้ แต่ก็คือนั่งสบาย ไม่ได้แบบ ไม่ได้แคบแล้วก็แบบว่าเบาะแข็งหรือว่าอะไรนะคะ คือนั่งสบายอยู่ คือใช้งานได้โอเคเลยนะคะ แล้วก็มีที่จับตรงนี้มาให้นะคะ เพิ่มความปลอดภัย มีเบลต์มาให้เนาะ แล้วก็มีแอร์คู่หลังมาให้ด้วยค่ะ คือคันนี้ชอบตรงที่ดีไซน์มันอะดีไซน์มันสปอร์ตเนาะ เพราะว่าดูตรงนี้ดิ ขนาดเบาะเบอะอะไรเขาทำมาได้ดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันค่ะ เครื่องของตัวเจ้า CLA 200 ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ ตัวเครื่อง 1,600 ซีซีนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเครื่องเนี่ยยังใหม่มากๆ ใหม่กริบแทบจะไม่มีร่องรอยเลยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คทุกตัวนะคะ ยังคมกริบยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวคานยังใหม่อยู่ ขอบยางยังสภาพดีอยู่นะคะ คือเครื่องแล้วเครื่องเนี่ยเงียบมากๆ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะคะ ว่าจะให้เท่าไหร่ค่ะ ราคาของตัวเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะคะ อยู่ที่ 1,149,000 บาทค่ะ ก็คือ ตัวนี้นะคะ ไม่ถึงแสนวิ่งไม่ถึงแสนด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับใช้งานในเมืองอะไรอย่างนี้เนาะไปคนเดียวหรือว่าไปกับแฟนนะคะ เหมาะมากๆกับตัวคันนี้นะคะ แนะนำเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวอะไรหรือว่าจะมาแนะนำอะไรอีกเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา